สวัสดีค่ะ Welcome to my channel แมวดูดวงนะคะ วันนี้มี topic pickacard นะคะหัวข้อเขาคนนั้นคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาหรือเปล่าแอบนะคะ dodddy มีไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ ไปดูกันเลย และนี่คือไพ่ทั้งสามกองที่ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ แม่หมอจะนับจากทางด้านซ้ายเป็นกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง กองที่สามนะคะ เพื่อนๆเลือกกองไหนนะคะ ก็รอฟังตามลำดับคิวได้เลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะ แม่หมอจะทำการเช็คพลังงานนะคะ เช็คดวงนะคะ ของเพื่อนๆว่ามี feel มีความรู้สึกมีอารมณ์ประมาณนี้ไหมนะคะ ใช่ตัวตนของเพื่อนๆหรือเปล่านะ ถ้าใช่ก็ฟังต่อนะคะ ถ้าเปิดมาแล้วรู้สึกว่ายังไม่ใช่คุณนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านหรือไปเลือกกองอื่นได้เลยนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมานะ เป็นราชินีถือเหรียญนะคะ สี่เหรียญแล้วก็เก้าไม่เก้าสิสิบไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ด้วย energy ที่เห็นอะคุณเป็น the แบกเนาะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ เออขอความช่วยเหลือจากคนอื่น จะเป็นคุณมากกว่าที่ที่ไปช่วยคนอื่นเนาะ ทั้งในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึก นะคะ ด้วยความที่ไพ่เหรียญเนี่ยเป็นคนนิ่งๆนะ บางคนใจเย็นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ใจเย็นแต่ว่า ไม่ค่อยชอบที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบแสดงอารมณ์ความรู้สึกเท่าไหร่ มีอะไรก็จะเก็บไว้ รวมถึงนะฮะ ออชอบเก็บเงินด้วยนะคะ เป็นคนที่ชอบเออ ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินก็ได้นะคะ ถ้ามีแฟนเนี่ยก็แบบขี้หึงขี้หวงนะ อะไรที่เป็นของฉันมันก็ต้องเป็นของฉัน กลายเป็นว่าคุณเนี่ย จะหึงนะ หึงโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่สี่เหรียญตัวนี้เนี่ยมันมันหมายถึง การรู้จักใช้เงินด้วยก็ได้นะคะ รู้จักแบบเก็บออมนะ คือเวลา คนที่มีนิสัยประมาณนี้มันก็จะแบบ คือเรารักของเราอะนะ ถ้ายิ่งเป็นเรื่องของความรักเนี่ย บางทีหึงหวงแต่ว่า ไม่ได้แสดงออกไม่บอกให้รู้เก็บไว้เองนะคะ ก็หนักใจเองนะ มีบางทีอะเหมือนตัวคุณเองยังไม่ได้เคลียร์ ปัญหาไม่ได้เคลียร์ใจกับคนรักคู่รักของคุณ ที่ผ่านมาด้วยนะคะไพ่ สิบไม้เท้าตัวนี้นะคะ มันทำให้รู้สึกแบบ มันยังหนักอยู่อะคุณยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยากจะพูด อยากจะบอก <laughs> เออบางทีอะไม่ยอมไม่ยอมระบายออกมาเลยนะคะ อันนี้คือตัวตนของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วปัจจุบันนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นยังไงนะ ในปัจจุบันความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้ King of Wands นะคะอัศวินเอ่อไม่ใช่ King ถือไม้เท้า ห้าถ้วย The Magician นะคะ อ่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะแม่หมอคิดว่าบางบางคนบางท่านนะ ถ้าไม่บ้างานไปเลยเนี่ย ถ้ามีแฟนนะ ก็ยังมีอดีตที่ยังฝังใจอยู่นะคะ ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่โอเคเคยผิดหวังเสียใจมา แล้วตอนนี้มีคู่นะคะ แต่มันยังมีมีไพ่ห้าถ้วยอยู่นั่นหมายความว่า คุณยังคงไม่ได้เคลียร์ ใจ ยังคงคิดถึงอดีต ยังคงเสียดาย อาจจะไม่ได้เสียดายคนรัก แต่เสียดายที่ คุณไม่ได้ทำ บางสิ่งบางอย่างที่ควรจะต้องทำอืมมันมีความความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกเสียใจเกี่ยวกับอดีตทั้งๆที่ปัจจุบันนี้คุณก็มีความรักเห็นไหมคะ มีไพ่สองถ้วยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าคุณไม่ได้โฟกัส ที่ถ้วยที่มันตั้งอยู่ คุณไปโฟกัสที่ ความรู้สึกที่มันสูญเสียไปแล้วนะคะ อ่าหรือบางคนนะเนี่ยเนี่ยไพ่ The Magician ใบนี้มันหมายถึงว่าฉันน่าจะทำอันนั้นอันนี้นู่นนี่นั่นหลายหลายอย่าง แต่ฉันไม่ได้ทำเลยในอดีต เสียดายเวลาเสียดายโอกาสอาจจะเป็นแบบนี้นะคะหรือบางคนอาจจะแบบโสดไปเลยเป็น feeling แบบว่าฉันไม่เอาแล้วความรักอะไรอย่างเงี้ยฉันเสียใจ ทั้งๆที่มีคนรอรักคุณอยู่ แต่คุณเลือกที่จะไม่มอง บางคนบ้างงานไปเลยทำทุกอย่างทำงานแบบ เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีวันหยุดไม่มีเวลาคือเหมือนทำตัวเองให้ยุ่งอะค่ะทำตัวเองให้ยุ่งตลอดเวลาเพื่อที่จะ ไม่มีเวลาให้ไปโฟกัสเรื่องของความรัก เพราะอาจจะรู้สึกเข็ด คือตอนนี้ยังเข็ดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอันนี้คือปัจจุบันของคุณนะอ่ะทีนี้ ถึง topic ของเรานะคะว่าแล้วตอนนี้ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสดก็ตาม คนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะคะเขาอะคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะเขาคิดถึงคุณเหมือนกับที่คุณ คิดถึงเขาหรือเปล่า ว้าว Eight of Swords นะคะ The Tower อืม Eight of Pentacles นะคะ ไพ่แปดดาบในฝั่งของเขาขึ้นมาเป็นเป็นใบแรก แม่หมอมีความรู้สึกว่า เขา เขาถูกปิดกั้น เขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย คุณปิดกั้นเขาหรือเปล่า หรือ มี อะไรบางอย่างที่ ที่เขาไม่สามารถรับรู้เกี่ยวกับคุณได้เลย ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เหมือนเขาไม่มีโอกาสได้คิดถึง คือหรือแบบ ไม่มีโอกาสได้ ได้แสดงออก ก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower ขึ้นมาเนี่ยสำหรับเขามันพัง พังมาก เออ เขาอาจจะทำร้ายคุณจนคุณรู้สึกแย่มากๆก็ได้ หรือว่าตัวเขาเองที่รู้สึกว่าพังเสียศูนย์ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในปัจจุบันนี้เหมือน เอ่อ เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถที่จะไขว่คว้าตามหารับรู้ อะไรเกี่ยวกับคุณได้เลย เขาไม่มีโอกาส มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่อยากทำนะคะ เขาอาจจะอยากทำแต่ว่าเขาทำไม่ได้ เออ อาจจะมีคนควบคุมนะคะ ปิดกั้นเขาก็ได้นะ แต่ถ้ามีโอกาสได้พูดได้คุยแม่หมอเชื่อว่าเขา เขาอยากจะเคลียร์ใจกับคุณ เขาอยากจะ เอ่อขอโทษหรือยกโทษหรือให้สิ่งดีๆกับคุณนะคะ อ่ะ ขอขยายต่อนะว่า เอ๊ะ ทำไมไพ่ในฝั่งเขามันถึงแบบเป็นแบบนี้ แล้วสรุปเขา คิดถึงคุณอยู่ไหมนะ โอเค The Chariot ว้าว เอาจริงๆนะ แม่หมอรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึง ไม่ใช่ว่าเขาลืมคุณไปแล้ว เขาไม่ได้ลืมนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าบอกว่าเหมือนณตอนนี้เขาไม่ได้มีโอกาสในการที่จะได้ ได้แสดงออก ได้สื่อสาร อืม หรือได้รับรู้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีโอกาสนะคะ เขาจะตั้งใจและเขาสนใจ เออ ถ้า ถ้าโอกาสนั้นมันหมายถึงการมาพบมาเจอกันได้ เขาจะมา เนี่ย ไพ่หกถ้วยมันหมายถึงความรู้สึกที่ยังรัก ยังคิดถึง ยังอยากหวนคืนดี ยังอยากให้สิ่งดีๆนะคะ กับคุณอยู่นะ แสดงว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาหรือเปล่า เขาดูน่าเป็นห่วงนะคะ นะคะ ถ้ามาฟังถึงตรงตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย แม่หมอบอกเลยว่าเขา เขายังคิดถึงคุณอยู่ลึกๆในใจ เพียงแต่ว่า เขาจำเป็นที่ต้อง มีโอกาสในการได้เริ่มต้น จริงๆ ถ้าเขาจะ take action บางสิ่งบางอย่างกับคุณ แต่ณตอนนี้ แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้อะ <laughs> นะคะอ่ะทีนี้ขอคำแนะนำนะคะจากพี่ไพ่เนาะ ว่าอยากจะแนะนำอะไร แปดไม้นะคะ การติดต่อสื่อสารการพูดคุย ว้าว มี energy ความเป็นคู่กันนะ นะ ไม่ว่าอะไรก็ตามขอให้คุณมีการสื่อสารนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าพวกคุณยังรู้สึกรักและยังรักและคิดถึงกันอยู่ เขามี energy ความเป็นคู่ คู่กันอาจจะไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ด้วยกัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่มีให้กัน แสดงออกให้เขาได้รับรู้ถึงความรู้สึกจริงๆภายในใจของคุณนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะสำหรับ topic pickacard นะคะ คนที่เราคิดถึงเขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะคะ อันดับแรกเนาะแม่หมอจะขออนุญาตนะคะ เช็คพลังงานนะ เปิดความเป็นตัวตนอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ไปต่อ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณนะคะ สามารถเลื่อนผ่านแล้วก็ไปเลือกไพ่กองอื่นได้เลยนะคะฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในอนาคตนะอ่ะสามใบแรกนะคะ บอกความเป็นตัวตนของคุณได้ไพ่สามไม้เท้าสองเหรียญนะคะ แล้วก็ Eight of Cup นะคะหนึ่งถ้วยสามไม้เท้านี่เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ยาว <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่ยาว เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นคนชอบวางแผน เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับอนาคต แต่แต่ว่านะ มีสองเหรียญมานะคะ ก็คือ เวลาคบใครเนี่ย คือมองยาว เออ ไม่ได้คบแบบไปวันๆอือฮึพอเป็นพอเป็นคนที่ คิดไกล แต่ว่าขาดความมั่นใจ แน่นอนละเวลา เอ่อเราให้ความสำคัญกับอนาคตนะคะ มันมีความไม่แน่นอนอยู่แล้วเนาะ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าของคุณเนี่ย อาจจะมีมากหน่อย <laughs> นะคะ เอ่อ คือพอมันเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ไพ่หนึ่งถ้วยมา มัน มันทำให้คุณแบบมักจะพลาด มักจะพลาดแบบว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ชัวร์อย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปต่อหรอก อะไรเงี้ย คือคุณ คุณตามหาความชัดเจน คุณต้องการความชัดเจน กับอนาคตที่มันยังไม่เกิด นึกออกไหมคะ กลายเป็นว่า ถ้าเราเลือกที่จะโฟกัสที่อนาคต นั่นหมายความว่าเราต้องยอมรับว่า มันจะไม่ชัดเจน มันจะไม่แน่นอน มันจะต้องเป็นสองเหรียญแบบนี้แหละ เพราะว่าสิ่งที่ชัดเจนและชัวร์ที่สุดคือปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะ ก็สามารถฟังต่อได้นะคะ คือคุณมักจะพลาดตรงที่ว่า ให้ ให้ความสำคัญกับอนาคตมากเกินไป พอ เจอใครที่เขาไม่มีความชัดเจนกับคุณ เขาลังเล เขาไม่ให้คำตอบที่ ที่ตรงไปตรงมากับคุณ คุณก็โอเค เลิกไปเลย เริ่มใหม่ดีกว่า ไม่เอาแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนี้ฟังต่อนะ อ่ะ ถัดไปนะคะ สเต็ปถัดไปเป็นการนะคะ เปิดดูว่า แล้วปัจจุบันนะ ความรักของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะ หนึ่งไม้ ไพ่สวยนะ คุณเป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลา ไม่ยึดติดอ่ะ อืม <laughs> แต่จะบอกว่าไม่ยึดติดก็เดี๋ยวนะ คุณขาดความมั่นใจ อือฮึ เนี่ย ทั้งๆที่มี The Lover ขึ้นมาแล้ว คุณน่าจะมีแฟนแล้วแหละนะคะ เท่าที่ดูนะ น่าจะมีแฟนแล้ว บางคนบางท่านที่ ที่โสดอาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้ามา หมายความว่า เอ่อ คุณเองเจอคนที่น่าสนใจ เจอคนที่ เอ่อ เพิ่งคอมมิตว่าโอเคคบกันนะคะ แล้วเขาเป็นคนดีมากๆเนาะ เขาให้ความสำคัญกับคุณแบบว่า ให้ความชัดเจนอะ The Empress เนี่ยเป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆใบหนึ่งเลยนะคะ คือถ้าถามเรื่องความรักแล้วได้ The Empress นั่นหมายความว่าคุณได้รับความรักที่ดีที่ชัดเจน อุดมสมบูรณ์ คือมันดีมัน perfect อะ แต่ว่า มีเก้าไม้เท้ามา ในความ perfect ซ่อนความไม่มั่นใจ ซ่อนความไม่แบบ มีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอ มันยังไม่ใช่ทั้งๆที่ The Lover อะ คือเป็นไพ่ความรักที่ตอกย้ำว่านี่แหละ มัน perfect มากๆ เอิ่ม บางคนบางท่านนะคะ ที่ เจอความรัก เจอคนรักที่ดี แต่ยังรู้สึกว่า เขารักเราจริงหรือเปล่าวะ <laughs> อารมณ์แบบว่าจริงเหรอ เขามีคนอื่นหรือเปล่า ฉันจับเขาไม่ได้หรือเปล่า เอิ่ม เขาเนียนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ไพ่เก้าไม้เท้าอ่ะ มันให้ฟีลนั้นนะคะ ทั้งๆที่คุณก็แบบ เป็น เป็นควีนอ่ะ เออ เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ เป็น number one the only one แล้ว แต่ก็ยังมีฟีลแบบ เฮ้ย คือเจ็บมาเยอะนะ ไม่หมอเข้าใจ เวลา เอิ่ม <laughs> เวลาฟีลเราแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เราก็ไม่ค่อยที่จะ เอ่อ เชื่อใจใครง่ายๆ ไม่ผิดนะคะ แต่ว่า เราจะทุกข์ใจมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราแบบ เราอยู่ในที่ที่ดีอะ เออ เราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์แล้วอะ แต่ว่าเรายัง ไปยึดติดอยู่กับ ขุมนรก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยที่เราผ่านมา มัน มัน มันไม่แฟร์กับคนปัจจุบัน มันไม่แฟร์กับคนที่เขารัก แล้วก็ เอ่อ take care เราอย่างดีนะคะ อ่ะ ทีนี้ มาถึงคำตอบที่เป็น topic ของเราในวันนี้นะคะ คุณอาจจะมีใครอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่คนปัจจุบัน <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ มันเป็นเรื่องความรู้สึก อ่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาอะคิดถึงคุณบ้างหรือเปล่า ว้าว The Tower นะคะ สามถ้วย อือฮึ อ่า ขอขยายอีกทีนะ อือฮึ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ รับรู้รับทราบว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อืม ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขา เขารู้สึกดีที่ ที่ได้นึกถึงช่วงเวลาที่พวกคุณมีต่อกัน ไพ่สามถ้วยนะคะ สามถ้วยเนี่ยให้ฟีลนั้นก็คือว่าพวกคุณอาจจะจบความสัมพันธ์กันเนาะ The Tower ขึ้นมานะ The Tower อันเนี้ยเลิกกันไปแล้วจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาระหว่างที่พวกคุณคบกันอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีไง สามถ้วย ก็คือ เขายังคงนึกถึงช่วงเวลาที่ไปเที่ยวด้วยกัน ไป ทำอะไรดีๆด้วยกันเขายังคิดถึงอยู่ เนี่ย ถ้ามีโอกาสนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ลืม เขาไม่ได้ลบคุณ เขายังเก็บไว้ แต่เขารู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันคงเป็นไปไม่ได้ มัน มันอาจจะหวนกลับมาไม่ได้แล้วนะคะ เนี่ย King of Swords นะคะ แล้วก็ เก้าดาบเนาะ Nine of Swords มันบอกว่า เขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไร อืม ความคิดถึงคือ memory คือความทรงจำ คืออะไรดีๆที่เขาอยากเก็บไว้ และเขาก็คงจะเก็บมันไว้แบบนั้นตลอดไป แต่เขาคงไม่ take action หรือทำอะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขารู้ดีว่า มัน เป็นไปไม่ได้หรือมันไม่ควรจะเป็นนะคะ อ่ะ โอเค ขอคำแนะนำนะคะ มาขอคำแนะนำจากไพ่ว่า ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆ ที่เลือกกองนี้ สามเหรียญ เหมือนว่าจะคบจะคุยกันแบบเพื่อนได้นะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลังเลใจ ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะทักไปคุยไหมคือ ไม่มั่นใจว่าจะวางตัวยังไง ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ แม่หมออยากจะแนะนำว่าคุณสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ นะคะ สามารถช่วยเหลือกันได้ สามารถรู้สึกดีต่อกันได้ ถ้าคุณแบบต้องการกำลังใจว่าฉันควรจะทักไปดีไหม แม่หมอคิดว่าคุณทักไปได้นะ เพราะว่าในฝั่งเขาอะ เขาไม่ได้คิดอะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ คือ คือเขารู้ว่าอะไรมันควรหรือมันไม่ควรเนาะ อือฮึ แต่เทียนเรามันทำไมดูน่ากลัวจัง อ่ะ มาต่อกันนะคะ เมื่อกี้เทียนแบบ <laughs> น่ากลัวมากไฟลุกเลยนะ อ่ะ ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องลังเลใจนะคะ คุณสามารถเป็นเพื่อนทักไปหาเขาได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรที่ที่จะตามมาแน่นอน อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจดีๆในการทำคลิปนะคะ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ค่ะ มาถึงคิวของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ เรามา รับฟังคำทำนายกันเลยนะคะ อันดับ แรกนะคะ แม่หมอจะเช็คพลังงานส่วนตัวของเพื่อนๆก่อนนะคะว่า เอ่อ ฟีลนะคะ ความรู้สึกเหตุการณ์นะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าฟังดูแล้วเออไม่ใช่ละนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะ หรือไปเลือกไพ่กองอื่นได้เลยนะจ๊ะ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ Hangman Death นะคะ Five of Pentacles เนาะ แล้วก็ The World นะคะ อ่ะห้าอืม ห้าเหรียญ อืม Energy ที่เห็นเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นสีมืดๆดำๆเนาะ คุณเป็นคน ย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะนะคะ Hangman เนี่ยเป็นคนคิดมาก แล้วก็ไม่ค่อยที่จะปล่อยวางอะไรได้ง่ายๆ ทั้งทั้งที่บางเรื่องอะจบไปละ จบ จบไปแล้วแบบจบจริงๆ บางคนเลิกกับแฟนไปแล้ว แล้วก็ เอ่อ คนที่มาคบกับคุณนะเขาชัดเจน อืม ต่อให้เขาจะมีความชัดเจนมากๆว่าเลิกไม่เอาไม่อะไร คุณก็จะหาเหตุผลเว้ย ให้เขาตลอดว่า อืม เขาพูดแบบนี้เพื่อที่จะ เอ่อคือมันมันต้องมีเหตุผลอะเหตุผลว่าเขาไม่ได้อยากเลิกกับฉันจริงๆใช่ไหม เออ <laughs> แล้วก็มาน้อยใจเว้ยนะคะมาน้อยใจตัวเองมาน้อยใจที่ว่าทำไมเขาทำแบบนี้ทั้งๆที่ บางเรื่องอะมันจบไปแล้วนะจบไปแล้วจริงๆเนี่ย The World นะคะคือจบแบบบริบูรณ์ด้วยนะคะบางคนบางท่าน คือบางบางทีนะคนที่มีลักษณะ แบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งคุณชอบความ perfect ชอบความแบบ complete เออทำอะไรมันก็ต้องดูดีต้องแบบ ต้องเพียบพร้อมอะไรเงี้ย กลายเป็นว่าพอมันผิดหวังพอโดนบอกเลิกพอ เอ่อไม่เป็นไปดังใจ เรารับไม่ได้อะอืมเรารับไม่ได้แล้วเราก็ เก็บมันมาคิดว่าเอ๊ะ มันพลาดที่ตรงไหน มันจบไปแล้วจริงๆหรอ ฉัน ไม่ดีหรออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฟีลนั้นนะคะทั้งๆที่ มันผ่านไปแล้วอะแม่หมอแค่อยากจะบอกแค่นี้จริงๆว่า คุณคุณควรที่จะปล่อยวางได้นะคะเอออะไรที่มันจบไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเนาะอันนี้คือ energy ของคุณนะอ่ะทีนี้ มาดูกันสเต็ปถัดไปนะคะ อ่าแล้วปัจจุบันนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเออ มันตรงกับนิสัยเรา ก็ฟังต่อนะแต่ถ้าฟังแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะเลื่อนผ่านเนาะ ความรักของคุณนะปัจจุบันนะได้ไพ่สวย โอ้ แปดไม้สี่ไม้แล้วก็ Queen of Cups นะคะแปดไม้เท้าเนี่ยเขาบอกว่า เอาเอาพูดถึงคนโสดก่อนถ้าเป็นคนโสดนะคะมีคนเข้าหามีคนอยากมาพูดมาคุยอยากมาจีบ เยอะนะคะเยอะมากจริงๆแล้วผู้คนเหล่านั้นเนี่ย เอ่อเขาเป็นคนที่จริงใจรักจริงหวังแต่งฟีลแบบ คือเขาชอบคุณด้วยใจจริงๆอะแล้วก็บางคนนะมีคนที่แอบชอบมานานแล้วด้วย โฟร์วอนนะคะรักจริงหวังแต่งเลยนะคะบางคนเออเข้ามาเยอะด้วยนะมาคุยเยอะแต่ว่าคุณ เปิดใจไหม นะคะอีกเรื่องนึงต้องกลับไปดูแม่หมอว่าถ้าในปัจจุบันเนี่ยดวงความรักของคุณกำลังดีเลยถ้าใครที่โสดอยู่แล้วก็กำลังตามหารักแท้อยากได้แบบคนที่จะสร้างครอบครัวที่จะแบบแต่งงานเนี่ยช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมาะจริงๆนะช่วงนี้เนี่ย มันไม่ได้นานนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ golden time มันประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยไพ่ตัวเนี้ยหมายถึงหนึ่งเดือน ถึงสองเดือนนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบ คุณเยอะมากๆ ไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ในช่วงเวลาไหนก็ตามนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูอ่ะแล้วทีนี้สำหรับคนที่มีคู่ล่ะนะ บางคนบางท่านแต่งงานแล้วนะคะ บางคนบางท่านแต่งงานแล้ว มีความมั่นคงในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้ว เจอคนที่รักจริงแล้วนะคะ แต่แน่นอนล่ะ สถานการณ์ ที่เราเป็นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในใจมันอาจจะสวนทางกัน ก็ไม่ว่ากันนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรักมากๆ หรือเคยเกลียดมากๆก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะอ่ะมาฟังนะคะถึงไฮไลท์ของเรานะว่าแล้ว คนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาอะคิดถึงคิดถึงคิดถึง <laughs> คิดถึงคุณบ้างหรือเปล่านะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะ ว้าว Ten of Swords นะคะ รู้สึกว่าอ่านมาถึงสามกองเนี่ย <laughs> ดูสิสองถ้วย คนที่พวกคุณคิดถึงอะจะเป็นคนที่แบบ คือมันมันพังกันอะมันพังกันมาเนาะ เออ นั่นแหละคงจะสร้างบาดแผลสร้าง ทั้งความสุขทั้งความทุกข์นะ ที่ ที่มีให้กันนะคะ อ่ะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม ดูสิ เขาคิดถึงคุณนะคะ ยังคิดถึงยังรักคุณอยู่ เนี่ย Two of Cups นะคะ แล้วก็ The Lover แต่เขาอะ เจ็บปวดมากเลยนะ คือไพ่สิบดาบที่ขึ้นในฝั่งเขาเนี่ย เอิ่ม เขารู้สึกเจ็บปวดอะ รู้สึกว่ามัน ความสัมพันธ์ที่จบไประหว่างคุณกับเขาอะ มันไม่ดีเลยอะ เขาเหมือนตายทั้งเป็น เหมือน เอิ่ม ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขามันซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายแผลมาก แต่เขาก็ยังไม่ยอมที่จะจบ คือ ในขณะที่คุณกับเขาเลิกกันนะคะ แม่หมอก็ยังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้อยากจะเลิกกับคุณ เขาพยายามที่จะไปต่อ แต่ว่า มันคงฝืนต่อไปไม่ได้แล้วจริงๆ เขาก็เลยโอเคยอมแพ้ แล้วถ้าดูมาถึงตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรเลยที่จะบอกว่าเขาไม่รักคุณ เขายังรักคุณมากๆ และเขายังรู้สึกว่า คุณคือคู่ ชีวิต คุณ คุณคือคู่รักที่ ฟ้าส่งมาให้ ว้าว มันช่างดูแบบ แบบนั้นเลยอ่ะ อืม ไม่ว่าพวกคุณจะมีแบบเหตุการณ์ที่แย่ขนาดไหน ทำร้ายกันขนาดไหน แต่ว่าความรักที่เขามีให้คุณ มันไม่ได้ลดลงเลยอ่ะ อือฮะ อ่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ขอคำแนะนำให้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะ ไพ่อยากจะบอกอะไร King of Cups Eight of Swords Ten of Cups นะคะ เห็นแวบๆไหม เห็นแวบๆไหม นี่ Queen of Cups นะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งความรักของคุณเนี่ยนะคะ ในตำแหน่งความรักที่เป็นปัจจุบันของคุณ นั่นหมายความว่า ไพ่นะคะ อยากจะแนะนำว่า อดีตที่มันจบไปแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้มันจบไป คุณมีคนที่เขารักคุณ อยู่ในปัจจุบัน นะคะ ความเป็นคู่ ความเป็นครอบครัว คุณมีอยู่ เพราะฉะนั้น แปดดาบตัวนี้เขาอยากจะบอกว่าบางครั้งมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปรู้ไปเห็น ไปคุยไปแบบ สื่อสาร ให้อดีต ได้รับรู้เรื่องของเรา ต่อให้ความรู้สึกมันจะยังมีต่อกันอยู่ แต่ว่าวันนี้คุณเจอคนที่เขารักคุณ เขาเป็นคู่ของคุณ เขาเป็นครอบครัวคุณ และเขารักคุณมากๆ สิ่งนี้สำคัญที่สุดในชีวิตคุณณตอนนี้ นะคะ ถ้าคุณยังไม่เจอ บอกไว้เลยว่าคุณจะได้เจอเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันถึงจุดที่ต้องจบ เราไม่ต้องไปพยายามดึงดันแก้ไข ถ้ามันใช่มันคงใช่ไปแล้ว นะคะ แล้วก็ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของแม่หมอ ขอ ความเมตตานะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ว่าอยากให้อ่าน topic ไหน นะคะ แนะนำกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ